มะลิร้อยแทนใจไทยทั้งชาติ อภิวาทพระมิ่งศรีพันปีหลวง เพ็ญพระคุณดุจสายน้ำอันฉ่ำทรวง เทิดเหนือดวงหทัยชนมงคลชัย พระมิ่งขวัญปวงประชาจารึกรัก ราชประจักษ์พระการุณอดุลสมัย เทิดพระเกียรติทะคู่ร่าปรากฏไกล สถิตไทยดำรงมั่นนิรันดร์เทิน ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ ข้าพระพุทธเจ้าพลเรือโทสมพงษ์นาคทอง ผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม พร้อมด้วยข้าราชการ ศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลภาคสาม